หลังจากที่ผมสอนวิธีสั่งของจากจีนด้วยแอป pinduoduo แล้วนะครับ ในวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลือกดูร้านค้าที่น่าเชื่อถือครับ สวัสดีครับ ผมรัฐภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็รีบกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนได้เลยนะครับ เพราะว่าผมมีคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ทุกวันครับ ซึ่งจะมีทั้งอย่างเงี้ยนะฮะ ชุดวิดีโอวิธีสั่งของจากจีนนะครับ ขายของ Lazada ขายของ Shopee นะครับ ขายของออนไลน์แบบอื่นๆนะครับ หาเงินออนไลน์ โอ้โห ยังมีอีกเยอะเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยสำหรับวันนี้นะครับ ก็ผมจะมาให้ดูร้านค้าทาง pinduoduo นะครับ ซึ่ง pinduoduo เนี่ยคุณอาจจะไม่ค่อยคุ้นหู เขาเป็นเว็บไซต์ที่เพิ่งเปิดมาได้ไม่กี่ปีนะครับ ตอนนี้เบียดกับเถาเป่าแล้วนะครับ เพราะว่า pinduoduo เนี่ยของถูกกว่าเยอะมากนะครับ โอเค ถ้าคุณยังไม่ได้ดูตอนสมัครหรือว่าวิธีการซื้อนะ คุณลองกลับไปดูได้นะ กดตัว i ตัวนี้ฮะ จะมีชุดวิดีโอนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ โอเค ไปชมกันได้เลยครับว่าดูวิธีเลือกร้านค้าอย่างไรครับ เข้ามาปุ๊บ สมมุติคุณอยากจะได้สินค้า สักอย่างหนึ่ง อะไรดี สมมุติว่าเป็นตัวนี้ละกันที่เป็นกรอบมือถือ iPhone เนี่ยนะฮะ เข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณจะดูตรงไหนได้บ้าง นะครับหนึ่งก็คือ คุณสามารถ ดูว่าเขาขายไปกี่ชิ้นแล้วนะฮะ ซึ่ง ดูตรงราคา 8.8 หยวนเนี่ยนะ ที่เป็นแดงๆเนี่ยนะครับ มันบรรทัดเดียวกันด้านขวาสุดเนี่ยมันจะอ่านว่า e-pin 1532 เจี้ยนนี่ก็คือหมายถึงว่ามีคนพินไปแล้ว 1,532 ชุดนะเขาจะใช้คำว่าพินนะเขาจะไม่ใช้คำว่าขาย แต่ที่จริงก็คือขายแล้วแหละ ขายไปแล้ว 1,532 ชุดนะฮะคุณก็ดูพันกว่า ก็พอเริ่มได้ถูกไหมพอเริ่มได้นะแต่ทีเนี้ย คุณลอง มาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลองดูไอ้ตรงที่จริงข้างล่างนั้นก็ได้นะครับ ข้างล่างหลังจาก 8.8 แล้วก็มันจะมีชื่อสินค้า แล้วก็จะมี บรรทัดอีกบรรทัดหนึ่งหลังจากชื่อสินค้านะ เนี่ยเขาก็จะบอกว่าอันนี้ก็คือ 7 วันเนี่ยถ้ากดเข้าไปดูเนี่ยมันจะเป็นพวกการรับประกันต่างๆนะเกี่ยวกับการบริการนะครับ อันแรกเนี่ย เขาก็จะบอกว่า ทั้งร้านเนี่ยซื้อแล้วก็คือฟรีค่าขนส่งนะครับ อันที่2ก็คือ รับประกันคืนเงินได้ภายใน 7 วันคืนของเนี่ยนะก็คือว่าถ้าไม่พอใจหรือว่าอะไรเนี่ยก็คือคืนของได้นะครับโดยที่ว่าก็ติดต่อเขาเนี่ย นะปกติก็จะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับต่อไปอันที่3ก็คือ 48 ชั่วโมง ส่งของนะครับก็ส่งของภายใน 2 วันนั่นเองนะ48 ชั่วโมงนะครับ ทีเนี้ยก็อันนี้ก็เป็นมาตรฐานนะที่เขาทำนะคุณเวลาถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อของจากเขาเนี่ยนะครับก็ต้องรีบตรวจเอาไว้ง่ายๆนะเพราะเขาอาจจะคืนให้แล้วแบบไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับแต่ก็ลองต้องถามดีๆนะบางทีเขาบอกว่าคืนมาแล้ว อาจจะต้องช่วยออกค่าขนส่งหรือเปล่าหรือว่าอะไรบางทีมันไม่แน่นอนนะคุณก็ต้องคุยกันให้มันเคลียร์ก่อนนะครับทีนี้วิธีการคุยผมก็เคยบอกไปตอนวิธีการซื้อตั้งแต่เขาแล้วนะฮะก็คือล่างซ้ายสุดมันจะมี รูปข้อความเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยนะฮะอันที่3เนี่ยนะครับก็คือสามารถคุยกับเขาได้นะครับ ทีนี้ลงมาเรื่อยๆนะฮะไอ้ตรงนั้นที่เป็นรูปคน2คนที่เลื่อนไปเลื่อนมาอันนั้นคือคนกำลังพินนะคนกำลังรวมซื้อของอยู่นะครับ ทีนี้ต่อมาเราจะมาดู เรื่องเกี่ยวกับรีวิวนะไอ้ตรงนี้ก็คือรีวิวครับตอนนี้ อันเนี้ยมันจะมีอยู่ รีวิวอยู่97นะฮะ97รีวิวซึ่ง คุณสามารถไอ้ตัว97นะคุณสามารถกดไปด้านขวาสุดมันจะดูรีวิวทั้งหมดได้นะครับก็กดขวาสุดไปเลยนะครับทีนี้กดขวาสุดปุ๊บคุณดูรีวิวคุณก็บางทีก็อ่านไม่รู้เรื่องถูกไหมมันอ่านไม่รู้เรื่องอยู่แล้วแหละไม่ใช่บางทีหรอกนะนอกจากคุณจะพออ่านได้แต่ส่วนใหญ่ที่ฟังคลิปนี้อยู่ก็อาจจะอ่านไม่ได้แต่ถ้าเกิดคุณอยากรู้จริงๆอ่ะคุณก็ก๊อปมันไม่ใช่ก๊อปนะเขาเรียกว่าแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ เอาไปแปลที่ Google Translate ก็ได้นะ Google Translate มันจะมี ตรงที่เป็นกล้องถ่ายรูปอ่ะคุณกดตรงกล้องถ่ายรูปแล้วก็ให้สแกนตรงพวกนี้ก็ได้แต่ที่จริงบางทีก็ไม่ต้องอ่านก็ได้ฮะคุณก็ดูรูปที่เขา ถ่ายมานะดูว่าของมันตรงปกหรือเปล่าอะไรว่าง่ายๆนะของตรงปกหรือเปล่านะฮะคุณก็ดูไป ซึ่งที่จริงบางทีคุณมาดูด้านบนนะบนสุดนะมันจะแยกเป็นอย่างๆนะครับ ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะไม่มีว่ามันไม่ดีนะ มันจะไม่รวมความไม่ดีไว้เพราะฉะนั้นคุณก็จะเจอแต่อะไรที่มันดีๆ <laughs> รีวิวดีๆเนี่ยเรียงไปแต่ละอันอย่างอันเนี้ยไออันแรกสุดก็คือรวมทั้งหมดอันที่2ก็คือล่าสุดนะครับรีวิวล่าสุดอันที่3ก็คืออันที่มีเฉพาะรูปนะครับอันที่4คือมี วิดีโอด้วยนะครับอันที่ 5 นี่ก็คือมี การรีวิวเพิ่มเติมนะอย่างคนเนี้ยอันแรกเนี่ยคือเขารีวิวอย่างนั้นมาอันที่2นะครับ ประมาณว่าแบบ คนรีวิวบางคนเขาชอบแบบว่าเอ้ยรีวิวให้ก่อนนะเดี๋ยวใช้เสร็จแล้วมารีวิวใหม่อะไรประมาณนี้ก็คืออันนี้แหละเขามารีวิว เพิ่มนะครับแล้วเขาก็บอกว่าอันนี้ดีเนี่ยก็รู้สึกว่าใช้แล้วมัน เหมาะมือดีนะอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วอันสุดท้ายก็คือเรื่องเกี่ยวกับ จับแล้วมันรู้สึกดีอะไรพวกนี้แหละนะดูแล้วมัน เหมาะมือเหมาะอะไรนั่นแหละมันไม่มีอะไรไม่ดีเลยเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะดูอะไรที่ไม่ดีคุณต้องไปไล่ดูเองไงบางทีคุณไล่ไล่ไปปุ๊บอาจจะไปเจอบางอันที่บอกว่าขาดหักกล่องแตกเสียหายอะไรเงี้ยนะครับแต่อันนี้มันไม่มีเท่านั้นเอง นะ โอเคผมออกไปนะกดปุ่มซ้ายบนนะครับโอเค ส่วนตรงนี้นั่นเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งตรงนี้อ๋ออันนี้มันเป็นโพสต์ นะฮะ ตรงนี้มันเป็นโพสต์ไม่ใช่รีวิวนะไอ้ที่รีวิวนี่คือ97ไอ้อันที่2นี่คือมันเป็นโพสต์ของทางร้านค้า นะครับ อันนี้ก็แยก อ๋ออันนี้ก็เป็นอ๋ออันนี้มันเป็นแบบรีวิวร้านค้า นะครับอันนี้เป็นรีวิวร้านค้านะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะฮะ ไอ้ตรงเนี้ยตอนนี้ผมพยายามเอาลากขึ้นมาอยู่บนสุดแล้วอันนี้คือรีวิวร้านค้าครับส่วนอันเมื่อกี้ นะครับ คือรีวิวสินค้าไอ้ที่97เนี่ยรีวิวสินค้านะครับซึ่งคุณจะดูทั้งสองก็ได้นะบางคนแบบว่า สินค้าคือเฉพาะสินค้าตัวนี้ที่ดูไงตอนนี้คือเป็นกรอบมือถือ iPhone ใช่ไหมครับแต่ร้านค้าเนี่ยคุณดูปุ๊บมันจะเห็นหลายอย่างนะจะเห็นหลายอย่างบางทีมันอาจจะไม่ใช่เฉพาะกรอบมือถือไงแต่ถ้าเกิดถ้าร้านเขาขายเฉพาะกรอบมือถือคุณก็จะเห็นเฉพาะกรอบมือถือ นี่ไง มีกรอบมือถือที่ไม่ใช่ iPhone ด้วยเห็นไหมฮะมันจะเป็นเห็นไหม ไอ้ข้างหลังที่เป็นกล้องเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างเลยเห็นไหมคือมันรวมทั้งหมดนะไม่ใช่แค่ iPhone นะครับ เห็นไหมฮะ โอเคดูได้2แบบแล้วนะรีวิวต่อมาก็คือผมลากไปที่บนสุดอันนี้คือเป็นคะแนนของร้านค้าฮะ ซึ่งตอนนี้ร้านค้านี้ได้เท่าไหร่4ดาวครึ่งนะ4ดาวครึ่งก็ถือว่าใช้ได้ที่จริงประมาณสัก ส่วนตัวผมนะผมคิดว่า4ดาวขึ้นไปก็โอเคแล้วล่ะนะถ้าเกิดว่าคุณไปเจอ3ดาวครึ่งเนี่ย3ดาวเพราะว่าคะแนนอันนี้คือเป็นคะแนนรวมของร้านไงที่เป็นดาวเนี่ยนะ มันเป็นคะแนนรวมของร้านนะบางครั้งคุณเห็นคะแนนรวมของร้านได้3ดาวครึ่งอย่างเงี้ยนะมันไม่ใช่4ดาวคุณก็อาจจะต้องไปดูเฉพาะสินค้าอะไรไงดูรีวิวเฉพาะสินค้านั้นๆว่ารีวิวมันดีหรือเปล่านะรูป ตรงปกหรือเปล่าก็ดูที่คนอื่นรีวิวได้นะครับแต่แนะนำก็คือคะแนนร้านค้าก็ควรจะ4ดาวขึ้นไปนะทีเนี้ยพอคุณเห็นอย่างนี้ปุ๊บนะคุณก็กดได้ตรงนั้นเลยนะตรงร้านค้านะครับ กดไปปุ๊บมันจะดูเพิ่มเติมได้ก็คือด้านบนสุดนะ3บรรทัดแรกกันนะก็คือร้านค้าเนี่ยนะครับ ขายของทั้งหมดเนี่ยไปแล้ว 5,478 ชุด นะครับคุณเห็นไหม 5,478 ชุดแล้วก็ตอนนี้มีคนอยู่ 133 คนติดตามร้านค้านี้งั้นก็หมายความว่าร้านค้านี้ยังขายได้ไม่เยอะเท่าไหร่อาจจะเพิ่งเปิดได้ไม่นานมากนะครับหรือว่าเปิดนานแล้วแต่ว่าขายไม่ค่อยดีอะไรประมาณนั้นนะครับที่จริง กดตรงชื่อร้านเนี่ยนะกดตรงชื่อร้านข้างบนสุดเนี่ยได้อีกทีนะมันก็จะสรุป อะไรคร่าวๆมาให้คุณอีกครั้งหนึ่งนะมันรวมทั้งมีเห็นไหมไอ้ข้างบนที่ผมสรุปให้ตั้งแต่แรก3อย่างนั้นนะที่ว่าฟรีค่าขนส่งรับประกันคืนของ7วัน48ชั่วโมงส่งของนะมันก็จะมีอันอีกอันหนึ่งก็คือ อันที่เอาแง่หัวข้อที่2ใหญ่มันจะมี3อันใช่ไหมหัวข้อที่2ใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับใบอนุญาตการขายของอะไรพวกนี้แต่ว่าพอดีเข้าไปดูแล้วมันต้องใส่รหัสอะไรเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง7 D J 8 J 8อ๋อโอเค อันนี้ก็คืออ่านไม่ออกหรอกนะแต่ว่ามันเป็นการจดทะเบียนของร้านค้านะครับว่าร้านค้าเนี่ยจดทะเบียนแล้วอยู่ที่ไหนอย่างตอนนี้ผมอ่านพอเป็นนะก็ข้างบนสุดก็คือ เขาเรียกว่าทะเบียนธุรกิจนั่นแหละนะทะเบียนเลขที่เท่าไหร่นะอันที่2ก็คือ เป็นชื่อบริษัทของเขาอันนี้ก็เป็นเซินเจิ้นนะเกี่ยว บริษัทนี้อยู่เซินเจิ้นนะแล้วก็เป็น บริษัทจำกัดนะฮะแล้วก็มีที่อยู่ด้วยนะอยู่ที่ไหนที่ไหนนะครับมีใครผู้มีอำนาจลงนามอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ขายอะไรบ้างนะข้างล่างสุดที่ดำๆนั่นนะก็ขายอะไรบ้างอันนี้เขาก็ขายพวกแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะ มือถือคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้แหละนะครับถ้าดูอย่างนี้มันก็โอเคนะใช้ได้นะอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีข้างล่างสุดนี่อะไรอ๋อนี่มันเป็นแนะนำคร่าวๆนะข้างล่างสุดอะนะซึ่งมันกดอะไรไม่ได้คุณก็ต้องอ่านเองนะก็ที่จริงก็ไม่มีอะไรมากครับ เขาก็แค่ชวนเชิญซื้อของแค่นั้นแหละนะนี่ก็คือสิ่งที่ดูได้นะครับ โอเคและอันนี้ก็คือเป็นสินค้าทั้งหมดของร้านค้าเขาก็สามารถดูได้เช่นเดียวกัน อันนี้ของเฉพาะร้านค้าเขานะ เฉพาะร้านค้าเขานะครับซึ่งคุณสามารถดู ซินผินอันนี้คือรวมทั้งหมดนะซินผินนี่ก็คือของที่มาใหม่ล่าสุดนะมาใหม่ล่าสุดเฉพาะร้านเขานะ บางทีมันอาจจะเป็นของเก่าของคนอื่นก็ได้ถูกไหมมันแล้วแต่ร้านนะครับและอันที่3ก็คือ ขายได้เยอะสุดในร้านนะก็จะเป็นอันเนี้ยขายได้ ไอตัว 11.8 หยวนเนี่ยขายไปแล้ว 2,097 ชุดนะครับไอตัว 8.8 หยวนขายไป 1,420 ชุดนะครับทีนี้เมนูอันที่4ตรงนี้อันนี้คือเรียงราคานะคุณก็กดไปกดมาคุณจะรู้นะเรียงจากน้อยไปมากจากมากไปน้อยนะครับ สวยตรงนี้ก็ ตรงนี้ขวาสุดก็เรียงแบบนะเรียงเมนูแบบทีละสินค้าทีละสินค้าหรือว่าจะเรียงแบบอย่างนี้นะครับเหมือนตารางนะครับก็ได้หมดนะทีนี้ผมออกนะครับด้านซ้ายล่างเอ้ยซ้ายบนนะครับที่จริงมันดูง่ายๆก็ดูแค่นี้แล้วแหละนะไม่มีอะไรมากแล้วแต่ที่จริงแล้วสิ่งที่อยากจะเพิ่มเติมก็คือลงไปล่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีรายละเอียดสินค้าเยอะหน่อย นะมันก็จะทำให้ความผิดพลาดของคุณมันน้อยลงนะบางร้านเขาอาจจะใส่แค่แบบรูปเดียว2รูปอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ บางทีคุณงงเองแล้วไปซื้อผิดแล้วก็จะคิดว่า เขาส่งของผิดนะที่จริงก็คือ เขาอธิบายน้อยนั่นเองนะครับอย่างร้านนี้ก็ค่อนข้างเยอะเลย นะมีสีอะไรบ้างนะครับ เยอะค่อนข้างเยอะนะโอเคแค่นี้แหละครับวิธีดูร้านค้าง่ายๆใน pinduoduo นะครับว่าร้านไหนมีรีวิวดีนะมีของเท่าไหร่ร้านค้าเปิดมานานหรือยังดาวได้เท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับก็สามารถดูได้ครับ ก็โอเคมีเท่านี้ครับ เป็นไงฮะตอนนี้ก็น่าจะเลือกร้านค้าเป็นแล้วนะครับก็พยายามดูคะแนนดูรีวิวอันนี้ก็ถือว่าเป็น basic นะครับหรือว่าพื้นฐานที่คุณควรต้องดูอยู่แล้วนะครับแล้วก็พยายามดูเรื่องการรับประกันนะว่าเขารับประกันยังไงนะครับคืนของ7วันได้ไหมหรือว่ายังไงนะครับถ้าบางเจ้าเขาไม่มีนะรับประกันคือ7วันนั้นนะก็อาจจะทำให้มีปัญหานิดนึงเพราะว่าคุณอยู่ที่ประเทศไทยนะเวลาส่งของมาไปที่ชิปปิ้งนะชิปปิ้งก็บางทีแจ้งช้าบ้างอะไรบ้างจะส่งคืนกลับไปให้ร้านค้าก็ไม่ทันอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าจะตรวจของเนี่ยคุณก็ต้องถามชิปปิ้งนะเขาน่า จะมีค่าบริการเพิ่มเติมนะครับสำหรับชิปปิ้ง โอเคครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อของจากจีนนะครับผมมีกลุ่มเรียนฟรีวิธีสั่งของจากจีนซึ่งตอนนี้มีสมาชิกอยู่ 40,000 กว่าคนนะครับถ้าสนใจก็ add ไลน์ @วรัทภพมีแอดนำหน้าไปสอบถามได้นะครับท้ายนี้ครับผมมีหนังสือแจกฟรีครับชื่อเงินมาง่ายๆที่ผมเขียนเองครับมีเนื้อหามากถึง357 หน้านะครับเป็นหนังสือเล่มนะฮะไม่ใช่อีบุ๊กไม่ใช่เป็นไฟล์ที่มาดูในมือถือหรือดูในคอมพิวเตอร์นะครับคุณสามารถเปิดดูได้แต่ตอนนี้ผมไม่มีหนังสือตัวจริงเพราะผมยังอยู่จีนนะครับหนังสือตัวจริงตอนนี้อยู่ที่ทีมงานที่ประเทศไทยนะครับเงินมาง่ายๆฮะและยังแถมโบนัสที่เป็นคลิปวิดีโอให้ดูทางเว็บไซต์อีกตั้ง17 คลิปมูลค่า 9,900 บาทโอ้โหแจกฟรีหลายต่อรีบไปถามนะครับ @วรัทภพมีแอดนำหน้านะครับสำหรับการ add ไลน์ไปถามเรื่องหนังสือฟรีครับสุดท้ายนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมมีคลิปดีๆทุกวันเหมือนที่บอกตั้งแต่ต้นนะครับ <laughs> โอเคครับโชคดีทุกคนครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ